เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานนะครับก็ได้มีการเดินหน้าปราบปรามขบวนการตัดไม้ทำลายป่าอย่างเข้มข้นทีเดียวครับไปดูภาพกันนะครับโดยนายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สามสิบหก อำเภอแม่เสรียงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามเจ็ด และตำรวจภูธรแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เข้าปิดล้อมนะครับบ้านห้วยไก่ป่าหมู่ที่ หก ตำบลแม่ลาหลวงโดยพบไม้สักท่อนความยาว สามถึงสี่ เมตรเส้นรอบวงตั้งแต่ ห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปจำนวน สามร้อยแปดสิบ ท่อนถูกซุกซ่อนในป่านอกหมู่บ้านแต่ไม่พบผู้กระทำผิดซึ่งจะได้ชักลากไม้ทั้งหมดไปเก็บไว้ที่เขตอนุรักษ์บ้านแม่สูสำหรับการเข้าปิดล้อมตรวจค้นในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองหลังเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังเข้ากวาดล้างขบวนการตัดไม้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ยวมฝั่งขวาที่บ้านทุ่งป่าคาซึ่งอยู่ห่างจากบ้านห้วยไก่ป่าไม่ถึง ห้า กิโลเมตรเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาและสามารถตรวจยึดไม้ของกลางได้กว่า เจ็ดร้อย ท่อน ทั้งนี้เพื่อปราบปรามขบวนการตัดไม้ทำลายป่าให้หมดสิ้นไปครับ